น้อมประนตองค์ทศราชา ราชกิจก้องกล้ามหาศาล พระยศยิ่งมหามงคลการ ขออภัยพาลจงนิราศปาดไปสิ้น พระสยามมินจงเกษมสุขวิจิตรสมัย นิรัตติสัยพระนฤบดินทร์ปิ่นอดิศร มหาวชิราลงกรณ์ ปกเกศเกล้าเรืองพระนาม ทั่วเขตคามร่มเย็นด้วยพระบารมี พระปรีชาทรงเชี่ยวชาญการทหาร องครักษ์พระภูบาลเปี่ยมศักดิ์ศรี ทั่วธานีพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย เกียรติก้องไก่แซ่สองทั่วธานี ทรงเปรมปรีพระประสงค์ให้สำฤทธิ์ อวยพระพรประเสริฐประสิทธิ์ประสงค์ ทรงพระเจริญชนมายุยิ่งยืนยง พระมิ่งเกล้าขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนายรัตน์ พงศักดินนท์ นายด่านศุลกากรเบตง ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรเบตง